สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็มาพ้อร้านกับข้าวพอดี
เอาอย่าง เอา ต้ม
ต้มแซ่บเหรอ ต้มแซ่บเนื้อและหมู หอน
เอาอย่าง
สั่งเลยลูก
แซ่บยัง
เอารส แล้วก็เอา
เอาเอาต้มแซ่บเนื้อหรือหมู
เอาเลยแพงกินยัง
หมูเนี่ยเนี่ย
เคยกินเคยกินแต่ต้มแซ่บเนื้อ
เอาเนื้อกันเนื้อ
ต้มแซ่บเนื้อจ้ะ
ต้มแซ่บเนื้อเอาที่ขมๆจักหน่อย
ต้มต้มผมหรือต้ม ผมเอาอันนี้ให้แม่เนี่ยอย่าเอาหลาย
นี่นะครับ บรรยากาศนะครับ ชิวๆกินข้างทางครับตื่นขึ้นหา ลาบยโสนี่ บรรยากาศร้าน บ้านๆครับเรียวๆครับ นั่งกินข้างทางจังซี่แหละครับผม แซ่บเด้จนร้านข้างข้างทางจังซี่ อ่า โต๊ะใดลูกโต๊ะพุ่นบ่พุ่นจะโล่งๆมองโล่งให้ลูก
ไม่ต้องนะคะนี่เพราะว่าไม่ยอมแพ้
แม่น
พอเป็น สั่งต้มแซ่บเนื้อ ถ้าเป็นขัวขัวเนื้อสุกแม่นบ่
เออ
แล้วก็ ก้อยเนื้อดิบ ให้อีแม่แล้วก็ ตำซั่วข้าวเหนียว
เมื่อกี้เขา
หึแม่นเมื่อกี้อยู่ในปั๊ม
คิดอยาก
บ่เห็นร้านกับข้าวเนี่ยต้องการกินแบบนี้ตลอดเพราะว่าแซ่บ กินจักเทื่อก็บ่เบื่อ
ร้านข้างทางยังสิแซ่บๆเด้
แม่น
เป็ดก็หมู
โอเคค่ะ ช่วงนี้ก็รอกับข้าวนะคะ ร้านอยู่ติดถนนดำเนาะ เลยเลยปอตอทบ้านแฮดค่ะ ตอนนี้รายงานจากพี่นุกกับพี่เก่งน่าจะยังไม่ได้ฟื้นนะคะ ให้อ้ายนอนเพราะว่าเพิ่นบ่ได้นอน เมื่อคืนนี้คืนก่อน แม่สั่งหยังไป
ฮะ เอากระสั่งอันเจ้าของสั่งเลย
มีอะไรบ้างคะ
มีต้ม
ต้มอิหยัง
ต้มแซ่บ <coughs> ลาบลาบลาบขั่วไหม
ของแพงขัวของแม่ดิบ
เออพ่อแม่ดิ
แล้วก็ตำซั่วเนาะ บรรยากาศร้านนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันตอนกับข้าวมานะคะ มาถึงแล้ว
มาแล้วนะครับแนวกินมาแล้วครับนี่
ให้นาปกให้แน่
อืม
ลาบขมต้มแซ่บ
ให้นาปกแพงให้แน่
เอาอย่างก็เอาทานอะไร
จริงนะ คือมืดจ้ะ เอาไหม
โอเคได้แล้ว
เออ นี่
เหลือต่ำต่ำซั่ว
เหลือตำซั่ว
ซ่อน ลงมือถ่า
นี่นะครับ
โอ้ซ่อนต้ม เดี๋ยวไปเอาเอง
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวพูดแล้ว
พ่อจะต้องไปก่อน มาเราจะชิมให้ดูนะ
เลยกินเลยกินเลย โอ้ยยืนไข่แน่ นั่ง
อันนี้เป็นของหวานลาบ
อืมขัวลาบ
อืม
อืมต้มขมเนาะ ก้อย
น้ำพริก แก้ว
เขาเอิ้นลาบสุกบ่ เนาะ
แซ่บมาก
อืม นำ
เดี๋ยวชิมนี้ให้ดูนะ
นำผักเข้าไปหลายๆ
อันนี้เป็นปอก
อืมเอาบ่
ต้มแซ่บต้มแซ่บ
แก้หวัด
เอ่อสดร้อนๆลูกสดอุ่นๆจะได้คอจะได้โล่งๆ อืมกัดกัดกระเทียมนำจักหน่อยกับนั่น แก้หวัดได้
โอ้ยแซ่บขมมากแซ่บมาก
กินอยู่อั่นกินอยู่ร้านนำข้างทางนะครับอาจจะได้ยินเสียงรถใหญ่แล่นรถหยังแล่นวุ่นวัดวุดวัดแหน่
แห้งคุ้มแห้งแซ่บ
อืม พ่อสั่งเอา
แม่กินเบิ้ง
พ่อสั่งเอาสิขมๆจักหน่อยตั่วแล้วคันต้มมันต้องขมๆจักหน่อยจั่งแซ่บ
ขอบคุณค่ะ
บางร้านสั่งเอาแบบขมบ่เอาเรื่องเลยก็ได้ ขมเท่าใดแฮ่งดี เออ
เนื้อตำซั่ว
เอ้าโอ้เหลือตำซั่ว
แสดงว่า
แม่ค้ากำลังตำอยู่
เขาเลือกถึงนั่น
แซ่บทั้ง นี่นะ
แซ่บ
ตรงข้าม ปอ ตอ ทอเนาะ
อืม
อืม
เลย
เยี่ยง
เยื้องๆ ปอ ตอ ทอบ้านแฮด
แม่อยากกินกระเทียม
นี่กัดปอปอปัด
อืมของกิน
ปอละกัด
อุ้ยอันนั้นนอนเนี่ยอันนั้นนอน
เกะ
บ่มีแล้วกัดเอาไหมลูก
กัดเอาลูก แก้หวัดได้แก้หวัดได้เดะ
ต้านวัด
จมูกโล่งเลยแหละ
บ่หืนเด้
อืม
เอาลูกโดดปะ เอาลูกโดดปะ
ลูกโดด
เออ
ก็อย่าง
บักพริก
ลูกโดดคือคือบักพริกลูกพริกสด เป็นหน่วยเลยลูกโดดคือลูกโดด
โอ้ มันมาเข้ากันคักว่ะ
อืม
แซ่บ แต่ละอีพ่อไม่ได้กินน้ำมูก
ปกติปกติเราบ่ทันได้ตื่นเด้อเนาะส่ำนี้เนาะ
เราเราบ่กินดิบดอกพอมันฮะ
ปกติเราบ่ทันได้ออกมาหานั่งกินจั่งซี้ซั้นดอก
แม่นอันนี้คือเวลานอนแต่มื้อนี้บ่มีงานเลย
อืม อันนี้คือออกมาได้ มื้อใดมีงานก็อยากให้ อยากให้คนน้อยพักผ่อนเต็มที่นะครับ บ่อยากปลุก
พอเติมกินที่หลังนะ
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วตำซั่วมาแล้ว อืม
แม่อยู่ยโสป่ะจ๊ะ
จ้า
อา
อำเภอไหนเนาะค่ะ
อำเภอเมือง
เออเมือง
ไสซิมซิมตำซั่วดู
อืม
คนทางบ้านเนาะ
โอ้ บักพริกขออนุญาตเด้อค่ะหนูบ่กินบักพริก
อืม มันคือกับบ่เผ็ดนี่
มันบ่มีส่วนบ่พอ
มีมีมี
นี่ฮะ
เออ น้ำลายไหลนำ <chuckles>
อดเอาแล้วคนไทยคลิป จะบ่กินดิบดอก แซ่บ
เป็นใด ตำซั่วโอเค
แค่สีหน้าบรรยาย เอาอยู่แซ่บ
ลาบ ลาบ ลาบขมต้มแซ่บ อ๋อ กินอิ่มอิ่ม กินอิ่มอิ่มไปดอก มื้อแลงไปเบิ่งอั่น
ได้พ่อ
ไปหาซื้อของมื้อแลง
กินอ่ะพี่นุกพี่นุกมากินข้าวเด้อตื่นเด้อ อ่ะขอตัวกินก่อนนะคะ ไปเจอกันคืนนี้นะคะบ๊ายบาย